คนจะมันจริงไหมใครก็
ของป้ายายา
ของยายาแล้วไม่กินเหรอยายา
ก็ถามเขาสิ
เออ
แล้วสุนันทานี่มีเจญาติไม่มี
เออเออ
สุนันทานี่ชื่อแจ๋ว
เนี่ย
เออเออเออ
ป้ายาย่าเขาชื่อวราพรนี่แหละ
เออ
นี่ไงเมื่อละพรมาบางทีสมุทรปราการที่ไหนอะในร้านที่ไหน
เออ เอออ้าว
บอกก็ดูว่าไม่ให้
ดูสิว่า
แล้วน้องสืบบางบานบักต้ามันชื่อว่า
ใครจะชนะพี่แบมหรือจะเป็นคุณสมจิต
เอาแล้วตกลงใครจะเอาของเนี้ย
เออเออ
เอาไว้นี่แหละ
สรุปว่าของใครอ่ะ
เอาไว้นี่เขาก็โทษข้าสิ
เออ
เราไม่ใช่ปลาใช่ไหมบาเมื่อกี้ไหม
เออ ผู้ใหญ่ปลาอีกแล้ว
เอาไว้นี่แหละไปดูของคนนี้
เฮ้ยเอาไปประกาศสิ
เหรอ
ไม่ได้มันไม่มีชื่อ
เอาไป
พวกนี้ไม่มีจริงสักอย่าง
เออ
สมจิต
เฮ้ยสมจิตจะไปไหนอ่ะเฮ้ยเพื่อนวันนี้เพื่อนแต่งตัวเซ็กซี่อ่ะ
บ่ได้ก็เอา บอกไม่ได้5 บาท
เฮ้ยเพื่อน นี่แต่งตัวเซ็กซี่เฮ้ยวันนี้จะรับงานไหมเนี่ยฉันรับงานไปให้100อ่ะวันเนี้ย
รับทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราผู้ใหญ่ปลาแป๊บ ฉันรับไปให้100เห็นไหมเห็นไหมไปย่ารับงานให้แล้วให้เงินเลยเห็นป่ะโถแฟร์ขนาดไหนเออ100ได้มัน100เดี๋ยวรองานก่อนรอผู้ใหญ่ปลาแป๊บนึง
แล้วรับงานนะ เต้นอะไรนะ
ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรเดี๋ยวรอผู้ใหญ่ปลาแป๊บนึงก่อน เนี่ยรับงานไปให้100 บาทแล้วเนี่ยโอ้โห เมื่อคืนก็โทรมาไงเขาโอนมาให้เลย100 บาทเลยงานไงก็ใช่เพื่อน
5 บาท
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่ปลาแป๊บนึง
5 บาทไม่ได้ไง
เฮ้ยไปอะไร5 บาทกระจอก ระดับเธอต้อง100
ออกมาก่อนดิลุง
เออเดี๋ยวรอผู้ใหญ่ปลาออกมานะ
เดี๋ยวรอ
รับงานไว้ให้แล้วด้วย
วันนี้มาอะไรบ้าง
ฉันเอาตังค์ไว้ให้ผู้ใหญ่ปลาแล้ว100 บาทเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามานะเธอทวงเงินผู้ใหญ่ปลาเลยเพราะว่าฉันฝากให้เมื่อคืนนี้100 บาท ใช่ป่ะ เพราะว่าเขาโทรมาเออเขาโอนมาให้แล้ว100ฉันเลยเอาไปฝากผู้ใหญ่ปลาไว้ก่อน
เอาไปเต้นบ้านเลยเหรอ
เออเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามานะเธอเคลียร์เลย
ปากไม่ได้หมอนมันเป็นหมอนไม่ใช่มันเป็นเหมือนฝันบาท
เพราะว่าเงินอยู่ที่ผู้ใหญ่ปลาแล้ว100
กับเจ้าแหละเราอยู่ฟังอยู่นั่นจะไปทวนเล่า
ไม่ก็เอามาให้ฝากผู้ใหญ่ปลา
ลงไปหาก่อน 5 บาทโอ้ย
ไม่มันจะไปหาอะไร
5 เดี๋ยว5 บาท
ฮะ
เอาไปที่รอพี่ใหญ่ป่าได้ไงต้องรอเขาไปร้องเพลง
เออ100นะ
ที่ไหนอะ
แบงค์แดงที่ท่านให้แบบเมื่อวานเนี่ย
รู้แล้วเดี๋ยวก็รอ
เออเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามาเธอทวงเลย
ไปเอาไม่ได้ก่อน
100 บาท นะ มันจะไม่สบายใจไงถือเงินแล้วไม่สบายใจนอนไม่หลับไงก็เลยไปฝากผู้ใหญ่ปลาไว้ก่อน
ไม่คนที่รับนะคือบาลีเมื่อวาน กับญาติไป
เห็นไหมฉันรับงานให้ฉันให้เงินเธอเลยเห็นไหมฉันน่ะแฟร์ขนาดไหน
บาลีมานั่งเลยบาลีเงินไปแล้วลุง แล้วเอามาไว้แล้ว 5
เธอต้องเปลี่ยนแล้วผู้จัดการอย่าไปเอาบักโย ฉันบอกแล้ว
อย่าไปเอาอีบาหลี
ฮะเอ้ยบักโยกับ
บาหลีมันพูดไม่ได้หรอกต้นไม้หลอกลวง
บักโยกับบีมจะเอาไปกินหมูกระทะกันสองคนผัวเมียดูมันทำได้ยังไง
กินได้ไงร้านมันยังไม่เปิดเลยธนาคารมันไปเมื่อวานนี้
มันเอาไปกินหมูกระทะกันนะสิสองคนผัวเมียน่ะ
จะเถียงว่าไง
ฉันไม่สบายใจเลยนะเนี่ยสมจิตฉันรับงานแทนเธอฉันเลยไม่สบายใจไงถือเงินนอนไม่หลับไงก็เลยไปฝากผู้ใหญ่ปลาไว้เมื่อคืนนี้100 บาทเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามาทวงเลยนะ100ฉันน่ะเก็บไว้ให้เธอฉันไม่สบายใจไง ก็เลยฝากผู้ใหญ่ปลาไว้ก่อน100อย่างเงี้ย เดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามาเธอเคลียร์เลย
ป้าก็เข้าไปเอาอยู่
นะว่าบอกว่า FC เขาฝากมาให้100ไหนเงินอยู่ไหนอย่างนี้เลยนะทวงผู้ใหญ่ปลาเลยนะรู้ป่ะ
พวกมันหนึ่งคน
เออเนี่ยสิเนี่ยโอ้โหมันไม่เข้าใจอ่ะทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเออเงินของสมจิตน่ะใช่ไหม โอ้
ใครเขา
นะ
พวกเรา
ใช่
ใช่5 บาท
แต่ถือต้องระวังพี่แบมเลยนะพี่แบมไม่ได้เลยนะ
เอามาให้ ปกติ
พอเห็น100จะขอ
เดี๋ยวผมไม่อยู่นั่น
ผู้ใหญ่ปลา50 บาทนั่งคิดดูดิ
ฮะมีกล้องในหน้าร้าน
เออ
หลอกมาเห็น
แล้วพี่แบมเขาบอกป่ะพี่แบมเขาบอกเธอป่ะว่าเขาจะไปขอเธอ50
ไม่ปลา
บาทเธอให้ไหม
ยังไม่ได้ไม่ได้เอาเลย
ไม่พูดถึงให้ได้ผู้ใหญ่ปลา100เขาขอเธอ50 บาทเธอให้เขาไหม
ต้องถามซะก่อนว่าการที่พลาดน่ะ ทุกคนไหม
เออ เนี่ยฉันน่ะไม่สบายใจเลยทำอย่างนี้ไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ใช่ไหมพี่กร
ฉันรับงานมาโห
จะต้องบอกเลย
ฉันเครียดเลยเมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลยนะเมื่อคืนนี้ฉันหยับเงินแบงค์ร้อยฉันนอนไม่หลับเลย
ใช่ญาตินาญาติผม
แล้วฉันหาเธอไม่เจอไงเมื่อวานน่ะเธอไปไหน
ข้างบนนู่น
โอ้โห จะเดินหาทั่วตึกเลย
ตอนไหนวะ
สมจิตไปไหนวะเนี่ย
คิดดีๆมันเกิดเมื่อวานเมื่อก่อนก็อยู่
แล้วทำไมเกิดฉันในสิเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานพี่แกก็มาไหมพี่คนนั้นไม่มา
ไม่มา
มาเอาอะไรมาให้มากิน
เออ
มาวันที่10เมื่อวานนี้
เออ
วันเมื่อวานนี้12วันนี้ 12
เอ้ยเมื่อวานที่ 11
เมื่อวาน 11วันนี้12
หรือวันที่ 12 รู้แล้วจะไปไว้ให้
เออเมื่อวานเธอให้พรฉันเลยเธอตื่นมา เออเมื่อวานนี้เธอใส่ชุดนอนสวยมากเลยอ่ะ
มันครบแล้ว
นะ
น่า
อย่าลืมนะเธอเห็นพี่ใจปลาเธอทวงตังก่อนเลยนะ นะเพื่อนโอเคนะ
100เดียว อะไรวะยืม100เดียว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวออกมา
ไม่ได้ไม่ได้แน่นะ
พูดชัดแล้วพูดชัดแล้ว เออเออ
พ่อด่า อัวเหรอ
เออ
ช่างอัวอะไรอ่ะไม่ได้ด่าเองอ่ะเออยืมตังค์หน่อย
เออ เออเออ
มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้นับให้ดูดิ
เออ เอาดูดิมีตังค์เท่าไหร่นะได้ในโชว์หน่อยดิในโชว์หน่อยดิ
นับให้ดูตังค์เท่าไหร่
เห็นเออเห็นพี่นิ่มเขาบอกว่าเงินเยอะนี่เราอ่ะตอนเนี้ย
เออไม่ต้องเลยหรอก เอามาดูหน่อย เราจะได้ช่วยดูว่ามันถ้ามันหายจะได้รู้ว่าเท่าไหร่เอามาดูไม่
เออ มีอะไร ว่า
ดูหมดดู
ใช้เขานะคะเราก็จะให้สินน้ำใจกันทั้งนั้นน่ะถ้าเราไม่เคยว่านี่นะให้เขาก็มีเงิน
มาเร็วๆขอดูหน่อย
ติดตัวกันนะคะ นะเขามีเงินเก็บเยอะนะอาหลีเนี่ย
นับ
ทำอะไรนะเขาก็จะมีคนให้
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 4,800กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วยืม 200 200เพื่อนยืม 200 ก่อน
เงินสินน้ำใจเขา อืม เออเออเออไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เออเออ
200นะเพื่อนนะ 10 บาทอะไรวะกูจะยืม200
เออยืม200เดี๋ยวเขาให้คืน 300
มันจะหาให้ 10 บาทนั่นน่ะ
นี่บอกงี้ทูสองแล้วคืนสามเดี๋ยวนี่ทูสองคืนสาม
เพื่อน มันบอก10 บาทมันบอก
ให้10 บาท
โอ้โหกูยืม200ให้10 บาท
โอ้โหมีเงินมากกับป้ายาย่าอีกอ่ะ แต่เขารู้จักเก็บเงินเนาะเนาะเออ
เก็บตลอดไม่ค่อยซื้ออะไร
แม่ก้องเขารู้จักเก็บตังค์นะคะ
ใครจ้างแกไปซักผ้าเนี่ยแกก็จะใช่แกจะขยัน
คือใครให้ทำอะไรนะเขาให้สินน้ำใจเหมือนก็ไม่ได้จ้างหรอกแต่คือว่าไหว้วานเขาทำอะไรเขาก็ให้เงินใช้นะ
5 6 7 8 9 เฮ้ยนับใหม่ดินับใหม่ดินับใหม่นับใหม่
มีเงินเก็บด้วยเนี่ยเห็นอย่างนี้นะไม่ธรรมดานะ เออเออ
นับใหม่
มีเงินเก็บเยอะด้วยนะเห็นอย่างนั้นเถอะ
เท่าไหร่ 900
อุ้ยเดี๋ยว
แปดว้า
ดูดิแบงค์พันกี่ใบ
แบงค์พันสี่ใบ
เดี๋ยวจะชู แบงค์พันดิ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหแบงค์พันทั้ง4ใบเนี่ย
4,800
โอ้โหเกือบ5,000น่ะ ก็ไม่มีเยอะกับเราอีกแฮะ
4,800
โอ้โห มีเยอะด้วย
ยืม
รู้จักเก็บตังค์นะคะ ให้ทำอะไรนะ บางคนก็อย่างป้าย่าให้ย้อมผมให้เมื่อวานนี้ก็อ้าง แล้วก็ให้ตัดเล็บทำอะไรเขาก็ให้นะคะ
ยืมก่อน 200
บาหลีมีเงินเก็บ
เพื่อนยืมก่อน200 รู้แล้ว
เดี๋ยวจะกลับบ้านเขาบอกเขาเก็บเงินไว้กลับบ้านนะไปหาลูกกับหลานนะคะ นี่มีเงินเก็บนะคะ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบาหลีเพื่อน
ไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายด้วยคนนี้
กูไม่เข้าใจเหมือนกันมึงอยู่นี่มึงไม่ได้ออกไปไหนมึงมีแบงค์พันวะ
รู้จักเก็บด้วย โอ้โห 4,000 กว่าเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวมาอยู่มีเงินเก็บด้วยเอาก็ให้เธอยืม10 บาทอ่ะก็ให้เธอ10 บาทเฮ้ยแม่ก้องเอาไง เอาไง
200เพื่อน200
เอาไง
200เองจะเป็นเหมือนรัตนาเข้าไปทุกวันแล้วนะนี่ยืมตังค์ไม่ได้เนี่ย
เก็บนะเอาใช่ป้าเขาเป็นคนที่แบบเก็บใครเอาให้เขาอะไรเขา20 30 100เขาเก็บ นะเขาเป็นคนเก็บ รู้จักเก็บตังค์ เนี่ยลูกเนี่ย บาหลีฟังแม่ย่าพูดนะเนี่ยอย่างเงี้ย ลูกดูคลิปลูกก็ชื่นใจนะว่าแม่อยู่ มีรายได้ด้วยเนาะเนี่ยลูกเห็นลูกก็ปลื้มเพราะตอนนี้เราไม่ได้ให้ลูกเขาส่งอะไรนะให้ลูกก็ดูแลหลานนะแต่จะค่าเช่าอีกไหนอีกไม่ต้องมาส่งอะไรให้แม่ อยู่กับเรามาเนี่ยมีเงินเก็บเลยเห็นไหมคะ
แล้วทองไปไหนหมดทองอ่ะซื้อทองไปไหนหมด
มีเงินเก็บ
เอาไปจำนำหมดแล้ว ว่าแล้ว กูบอกไม่ต้องซื้อทองซื้อทำไมเพื่อน
เอาเก็บเงินไว้ลูกเก็บเงินไว้ รักป้าเนอะ ไงเป็นไงเป็นไง
เอาไปเข้าธนาคารจ้ะ เอาไปเข้าบัญชีธนาคารไว้
เก็บให้ดีนะบาหลีกระเป๋าอ่ะต้องเก็บไว้กับตัวนะลูกเดี๋ยวเงินหาย
ไปเข้าบัญชีธนาคารไว้ โอ้ยไม่เคยทิ้ง
เก็บไว้ให้ดีลูก
สะพายสะพาย
ไง
อ๋อบัญชี
อ๋อ หมดไอ้นี่แล้วมั้ง
ให้เงินอะไรวะเนี่ย
มันหมดไอ้นี่แล้วมั้ง หมดบัญชีอ่ะ
เงินลาวเหรอเพื่อน
โอ้มีเงินดอนด้วยปัดเธอไม่ธรรมดานะเนี่ย
ประเทศอะไรวะพม่าเหรอเพื่อน
อย่างเงี้ยจะเอาไปขึ้นลาวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่หนักดูภาษาดิ
ไม่
โอ้ยเธอนี่มีเงินแหมมีทั้งเงินกีบเงินลาวมีทั้ง
10 กีบ 30 กีบเงินลาว นี่เงินลาวแท้
เงินไทย
อันนี้เวียดนาม
เก็บไว้เก็บไว้ วางไปแบงค์ชาติเข้าไปเปลี่ยนเป็นเงินไทย นั่นไม่ได้นะเรื่องเงินไม่ได้เลยออยเธออย่านะ
โอ้ให้เงินกี่มาเพื่อนแล้วทำไมแบงค์แดงๆไม่ให้
เออ
เพื่อนเก็บไว้
เก็บไว้เดี๋ยวไปขึ้นเงินไปขึ้นเป็นเงินไทยลูก
เพื่อนเก็บไว้อะ เก็บใส่กระเป๋าไว้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
เออเก็บไว้
เออเก็บไว้เก็บไว้
แล้วรู้จักรหัสป่ะนะ รหัสเทียมรู้จักป่ะ
ในบัญชีมีตังค์ไหมเนี่ยบัญชีอ่ะ
อ๋อรู้จักรหัส
อ๋อรู้จักรหัสตัวเองเก็บไว้เก็บไว้จำไว้นะเวลา
ไม่ต้องบอกรหัสเราหรอก เราไม่ต้องบอกรหัสเรา
เก็บเงินเตรียม
ไม่ไปกดหรอก70 บาทเองในบัญชีอ่ะ
กลับไปอยู่กับลูกแล้วเนี่ยเตรียมตังค์เตรียมอะไรเนี่ย นะฮะจากเก็บเงิน
มันบอกแล้วบัญชีมี 200 หรอ
ไปหาลูกเออมี มีธนาคารมีบัตร ATM
หนูบอกว่าบัญชีมี90 บาทบอกว่า200หรอ
<laughs> แต่เขารู้จักนะอยากว่าเก็บตังค์ไปหาลูกหาหลานเออดีนะลูก
เออ
เนี่ยหนูทำความดีทำอะไรดีเห็นไหมคนอื่นเขาก็อันนี้ ตอบแทนเราเห็นไหมลูกเข้าใจไหม ยังไม่ถึงเวลา
กลับบ้านอะไรลูกมันยังไม่ให้กลับ
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วป้าย่าจะบอกเองวันไหนนะเออเดี๋ยวลูกมารับเอง
ลูกยังไม่ให้กลับลูก คุยกับเราแล้วไม่ให้กลับ
นี่เดี๋ยวลูกอ่ะลูกจะมารับ เข้าใจไหมลูกเออมารับไป เที่ยวเออเออได้เออเดี๋ยวเขามารับเที่ยวไปหาหลาน ไปหาหลานนะเออเข้าใจนะลูกเออเดี๋ยวค่อยๆพูดกับเขานะคะแต่เขาคิดถึงลูกนะคิดถึงลูกคิดถึงหลาน
เพื่อน กูว่าเพื่อนแดกข้าวดีไหมเพื่อน เพื่อนเอ้ย
เออ เออเออกลับบ้านได้เดี๋ยว เออเดี๋ยวเขามารับเดี๋ยวเขามารับ
โม้ใหญ่เลยมึงกินข้าวกันแล้ว
ฉันกลับบ้านเองไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้ลูกมารับเนาะเดี๋ยวลูกจะได้ด้วยเห็นคลิปมั่งแม่บ้างนะ ได้ไปเที่ยวไปอะไรเนาะ
อร่อยไหมอร่อยไหม อะไรไม่อร่อยอร่อย เขาอร่อยทั้งบางเลยทั้ง300ชีวิตเนี่ยเขาอร่อยหมด
เออ อืม
อร่อยเชื่อเถอะ
<laughs> เออ
โอ้โหตักขนาดนั้นต้องอร่อยดิ
อืมเออเห็นไหม
น่า
ไม่ธรรมดานะบอกให้เขาไม่ธรรมดานะเออ
ที่นี่อร่อยสุดยอดอร่อยที่สุดในโลก กับข้าวที่นี่อร่อยที่สุดในโลก
เนี่ยลูกได้เห็นคลิปมั่งนะเพราะยก็ให้ ออกได้เห็นมั่ง นะ
หาใครวะ